อาตมา สุดอาเทศ อะทุนามหิเจติอิมัสสะอะเหมือนเดิมนะใส่ สุเตนะ หลังอิติหลังอาไซโหติ อ่ะจบแล้วดิ เห็นไหมจบจนได้11 สูตรอันนี้ อนุความเป็นอาอิมัสสะแห่งอิมัสสะโหติย่อมมีสุเตนะด้วยสุอิติว่าอาทุนามหิจาอิติดังนี้อาอนุความเป็นอาอิมัสสะแห่งอิมัสสะโหติย่อมมีสุเตนะด้วยสูตรอิติว่า อาทุนามหิจาอิติดังนี้ ตัดบทครับ ส่วนนี้มีสามบทตัดบท อาติเอกังปะทังทุนามหิติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิปัตตยันตปะทวิภาควเสนะสิปะทามิตังสุตันติทัตตพังอาติเอกังปะทังทุนามหิติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิปัตตยันตปะทวิภาควเสนะสิปะทามิตังสุตันติทัตตพังอาติเอกังปะทังทุนามหิติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิปัตตยันตปะทวิภาควเสนะสิปะทามิทังสุตันติทัตตพัง เห็นไหมนี่ คือว่าอามะพันเตละเริ่มรู้ละ แล้วท่องอ่ะ ตัวไหนลงปัจจัยเข้าใจไหมตัวไหน อาเทศ ตัวไหนตามมาบ้าง1 2สัพพสากับอิมัสสะ อาอันว่าความเป็นอา อาอันว่าความเป็นอา อิมัสสะแห่งอิมัสสะ สัพพสะ ทั้งตัว โหติย่อมมี ทุนามหิ ในที่ ทุนาปัจจัย จะ แน่นอน จะแปลก่อนเป็นหลังได้หมดนะโอเคนะครับ จาสามิอา สันนิฐานาวทรณะตัดสินลงไปเลยว่าเพราะทุนาปัจจัยต้องแปลง อิมะสาเป็นอะแน่นอนตัวนี้เน้นย้ำนะ เน้นย้ำ จะแปลก่อนแปลหลังได้หมดนะ ย่อมมีแน่นอนในที่ทุนาปัจจัยหรือย่อมมีในที่ทุนาปัจจัยจะแน่นอน ได้หมด แปลหน้าแปลหลังได้หมดไม่โดนปอแน่นอน แปลครับ อันว่าความเป็นอิมาสาแห่งอิมาสาสาภาษาทั้งตวงโหติย่อมมีทุนามหิในที่ทุนาปัจจัยจะแน่นอนอันว่าความเป็นอิมาสาแห่งอิมาสาสาภาษาทั้งตัวโหติย่อมมีทุนามหิ ในที่ทุนาปัจจัยจะแน่นอนแน่นอน เดี๋ยวนะแป๊บเดียวจบแล้วนะ อันว่าการแปลงเป็นอิมาสาแห่งอิมาสาสาภาษาทั้งตัวโหติย่อมมีจะแน่นอนทุนามหิในที่ทุนาปัจจัย ส่วนนี้มีสามบทเป็นอาเทสวิธิสูตรจะสามีอาสันนิฐานาวัฒรณะ ตัดสินลงไปเลยว่า เพราะทุนาปัจจัยต้องแปลง อิมะ เป็นอะแน่นอน แน่นอนนะทำตัวรูปก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูสรุป เพราะผมลบได้เนื่องจากว่าเขียนไว้นี่แล้วไง ทุนาปัจจัยครับ ส่วนแปลงอิมะเป็นอีกก็โดยสูตรว่าอิมะสิถังธานิคาโตเทสุจะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการประมวลแบบ อาจารย์เขียนให้นะ รู้ไหม ว่าปัจจัยตัวไหนมันลงตัวไหน คิดเองนะ คิดเองนะช้านะนี่คิดหมดแล้ว สบายนะ ทำตัวรูปครับ อาทุนาศัพท์เดิมคืออิมะรังอิมะลงทุนาปัจจัยในอัตการสมีด้วยอิมะสมาระหิทุนาธานิจะตั้งทุนาปัจจัยชื่อวิภัตด้วยตวาทโยวิภัตติสัญญาโยเพราะทุนาปัจจัยแปลงอิมะเป็นอาด้วยอาทุนามหิจะสำเร็จรูปเป็นอาทุนาแปลว่าในการไม่ช้านี้อาทุนาศัพท์เดิมคืออิมะรังอิมะลงทุนาปัจจัยในอาการสมีด้วยอิมะสมาระหิทุนาตานิจาตั้งทุนาปัจจัยชื่อวิภัตด้วยตวาทโยวิภัตติสัญญาโยเพราะทุนาปัจจัยแปลงอิมะเป็นอาด้วยอาทุนามหิจาสำเร็จรูปเป็นอาทุนาแปลว่า ในการไม่ช้านี้อิธานิศัพท์เดิมคืออิมะรังอิมะลงทานิปัจจัยในอัจการัสมีด้วยอิมะสมาระหิทุนาทานิจะตั้งทานิปัจจัยชื่อวิภัตด้วยตวาทโยวิภัตติสัญญาโยเพราะทานิปัจจัยแปลงอิมะเป็นอิด้วยอิมะสิทังทานิหะโตเทสุจาสำเร็จรูปเป็นอิธานิแปลว่าในการนี้อิธานิศัพท์เดิมคืออิมะรังอิมะลงทานิปัจจัยในอัจการัสมีด้วยอิมะสมาระหิทุนาตานิจาตั้งทานิปัจจัยชื่อวิภัตด้วยตวาทโยวิภัตติสัญญาโยเพราะทานิปัจจัยแปลงอิมะเป็นอิด้วยอิมะสิทังทานิหะโตเทสุจาสำเร็จรูปเป็นอิธานิแปลว่าในการนี้ ตั้งอ่านก็เหมือนเดิมนะ ตั้งอ่านก็ เหมือนเดิมแต่ว่า ไอ้ตัวนี้ แปลงอิ แปลงอิมะเป็นอิด้วย อิมัสสิทังธนิอาโตเทสุจะตั้งอ่านเหมือนเดิมอิมัสมิงกาเรติ อิธานิ ไฟล์นี้มียัง รุ่นสิทธิ ฟิล มียัง เหมือนแล้วมีแล้วก็ไม่ให้แล้ว ผมจะมีแล้วก็ไม่ต้องแล้ว สรุปการลงโตปัจจัยเป็นต้นหลังสรรพนาม สัพพะสี่ สัพพะสี่คือ โตตระถะทิ เป็น สัพพะโตสัพพะตระสัพพะถะสัพพะทิยะห้า โตตระถะ หิง ทา มันหังอะไรเรา ยะโต ยะตระยะถะยะหิงยะทา ตะเจตโตตระถะหิงหังทาทานิ เป็น ตะโตเนี่ยตะโตตะตระตัทธะตะหิงตะหังตะทาตะทานิเห็นไหม เอตะ สามคือโตตระทะเอตโต อัตระเอถะเอถะตรงนี้ ของเรา จะไม่มีสูตรว่าอะไร เอโต เถสุจะใช่ป่ะ นี่ ไม่ต้องแปลง ไม่ต้องแปลงอะไร อิมะเป็น เอ เอตะเนี่ยเอตะใช่ไหมเอตะในอิมะ เอตะเนี่ย เอตะเอตะไม่ต้องแปลงเอตะเป็นเอ มันคล้ายๆกันนะเอตะกับอิมะเนี่ยไม่ต้องแปลงเอตาเป็นเอแต่ว่าเพราะพยัญชนะอยู่เบื้องหลัง ลบ สระอะ ก็เป็น เอโตเอถะแล้ว <laughs> ต่อมา อิมะหกโต หะทะระหิธานิทุนา อิโต อิหาอิทะเอตระหิอิธานิอะทุนา กิงเก้า โหเยอะมากเลย โตตระทาหิงหังหินจานัง ทาจานังทาธานิ กุโต เนี่ยลงโตปัจจัย กาตระกุตระลงตระปัจจัย กัตถะกุทะลงทาปัจจัย กุหิงลงหิงปัจจัย กุหัง กะหังลงหังปัจจัย กุหิงจนางลงหิงจนางปัจจัย กุทาจนางลงทาจนางปัจจัย กะทาลง ทาปัจจัยกะทานิลง ทานิปัจจัยไหม เพราะนั้นได้เปรียบ เขาเรียกเครื่องสด เครื่องยังสดอยู่หรือว่า เราเรียนไวยากรณ์เนี่ยถ้าเอามาใช้นะ สบายเลย มันจำได้ พวกนี้ใช้ในฉัน สะดวกเนื่องจากว่า เขาต้องการ คำที่มีพยางค์น้อย ถ้าลงคณะได้ด้วยพวกนี้ลงคณะได้ด้วยเนี่ยตรงเนี้ย นี่ชาคณะก็ได้แล้ว สี่แล้วหาไม่สี่ ห้ามสะนะเสร็จแล้ว กินเรียบ ใช่ไหม นี่ก็ ชาคณะอีก นี่ก็ ตัดทาตัดเนี่ยนะ จะใช้ตะหิงตะหิงก็ได้เคยเห็นไหมตะหิงตะหิง <laughs> โอเค